คำนี้ถูกต้องไหมวิญญาณเวียนว่ายตายเกิด ถูกต้องล่ะ ถูกต้องไหม ไม่ถูกต้องล่ะ แล้วอะไรเวียนว่ายตายเกิด น่าจะเกิดแล้วก็ดับ แล้วการเวียนว่ายตายเกิดมีไหม แล้วใครเป็นคนเวียนว่ายตายเกิด สัตตานังใช่ <laughs> สำหรับคนที่ยังไม่รู้จะให้ทราบนิดหนึ่งซึ่งเชื่อว่าความรู้นี้ ไม่ค่อยมีคนเอามาเปิดเผยนะ ไม่ค่อยมีคนได้ทราบเลย ภิกษุชื่อสาติเนี่ย พูดว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดวิญญาณไปเกิดในภพนั้นภพนี้ พระพุทธเจ้าตำหนิว่าเป็นโมฆะบุรุษ แล้วก็ตำหนิภิกษุสาติว่าเธอชื่อว่าย่อมกล่าวตู่เราด้วยถ้อยคำที่ตนเองถือเอาผิดด้วย ย่อมประสบสิ่งไม่ใช่บุญเป็นอันมากด้วย ย่อมขุดตนเองด้วยข้อนั้นจะเป็นไปเพื่อความทุกข์ไม่เกื้อกูลแก่เธอตลอดกาลนานโอ้โดนหนักเลยนะ <laughs> แต่พวกเราฟังวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดมาตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหมเห็นนะ ทีนี้ โอสาติถูกว่าขนาดนี้ แถมจะถูกไล่ออกจากภิกษุด้วยนะเนี่ย บอกยังพอจะนับเป็นพระเป็นสงฆ์ในธรรมวินัยนี้ได้ไหมเนี่ย โอ้โหเหมือนเรานะยังเป็นอุบาสกอุบาสิกาได้ไหมเนี่ย <laughs> ใช่ไหม นี่พระเจ้าตำหนิขนาดนี้ ก็เลยต้องไปดูว่า แล้วใครเวียนว่ายตายเกิดกันแน่ ถ้าไม่ใช่วิญญาณ ก็มีคำตอบอีกเหมือนกัน พระตถาคตตรัสกับภิกษุทั้งหลายบอก เปรียบเหมือนการซัดท่อนไม้ขึ้นไปในอากาศ บางคราวก็เอาโคนลง บางคราวเอาท่ามกลางลง บางคราวเอาปลายลง พระองค์บอกภิกษุทั้งหลาย สัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกแล่นไปอยู่ท่องเที่ยวไปอยู่ในสังสารวัฏ บางคราวแล่นจากโลกนี้สู่โลกอื่นบางคราวแล่นจากโลกอื่นสู่โลกนี้ เพราะอะไรเพราะความที่เขาไม่รู้ซึ่งอริยสัจทั้งสี่นั่นเอง เห็นนะ พระองค์ไม่ได้พูดว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิด พระองค์พูดว่าสัตว์เวียนว่ายตายเกิด สัตว์นะเป็นผู้แล่นไปท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏ บางคราวก็แล่นจากโลกนี้สู่โลกอื่นบางคราวแล่นจากโลกอื่นสู่โลกนี้ บาลีใช้คำว่า สัตตานังสัตตะสัตตาหรือสัตตานัง ดังนั้นเวลาเราได้ยินคำว่าสัตว์สัตว์สัตว์ของพระเจ้าเนี่ย มันเริ่มมีความหมายลึกซึ้งแล้วนะมันไม่ใช่หมูหมากาไก่ธรรมดานะ กลายว่าเราทุกคนเป็นสัตตานัง พรหมก็เป็นสัตว์ เทวดาก็เป็นสัตว์มนุษย์ก็เป็นสัตว์ เปรตวิสัยสัตว์นรกเดรัจฉาน ทุกคนกำลังแล่นไปท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏ เป็นเรื่องใหญ่เรื่อง ต้องแก้ความเห็น กันใหม่ แบบขนาดใหญ่เลยนะ วันนี้มาเปิดประเด็นใหญ่ประเด็นหนึ่งนะ แล้วคำว่าสัตว์เนี่ย มีนิยามไหม ความหมายของคำว่าสัตว์ สองพระสูตรนี่ไม่พอมีพระสูตรที่สามอีก ราธะเขาเลยถามพระเจ้าว่าคำว่าสัตว์มีได้ด้วยเหตุเพียงเท่าไหร่พระเจ้าข้า พระตถาคตจึงบอกว่าราธะ ความพอใจอันใดราคะอันใดนันทิอันใดตัณหาอันใด ที่มีอยู่ในรูปมีอยู่ในเวทนา ในสัญญาในสังขารในวิญญาณ ราคะการติดแล้วการคล้องแล้วซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยจึงถูกเรียกว่าสัตว์ เห็นไหม พระศาสดานิยามชื่อสัตว์ว่าหมายถึงอะไร ใครคือสัตว์นะเห็นนะ ชัดเจนนะ ดังนั้น สัตว์นี่แหละเป็นคนเข้าไปหลงยึดขันธ์ห้า นะทีนี้ถ้าจะให้ถูกต้องมันเป็นอย่างนี้ มันมีสิ่งสิ่งหนึ่ง ไม่รู้อะไรอ่ะให้รู้จักมันว่ามันคือสิ่งสิ่งหนึ่งก่อน แต่มันไม่ใช่ขันธ์ห้า ไอ้สิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ย ขณะที่มันมีอวิชชา แล้วมาหลงยึดขันธ์ห้า มันจะถูกนิยามเรียกว่าสัตตานัง นะ ดังนั้นคำว่าสัตว์หรือสัตตานังเนี่ยมันเป็นนิยามเรียกชื่อของสิ่งสิ่งหนึ่ง ขณะที่มันมีภาวะของการมีอวิชชาแล้วมาหลงยึดขันธ์ห้า แต่เมื่อมันได้สดับในธรรม ประพฤติปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์แปดจนกระทั่งอวิชชาหมดไป วิชาเกิดขึ้นสิ่งสิ่งหนึ่งนี้จะถูกเรียกหมายว่าวิมุตติญาณทัสสนะ และวิมุตติญาณทัสสนะนี้พระตถาคตบอกว่าจะตั้งอาศัยในวิมุตติ พระองค์บอกว่าวิมุตติญาณทัสสนะก็เป็นธรรมชาติมีที่ตั้งอาศัย หาเป็นธรรมชาติที่ไม่มีที่ตั้งอาศัยไม่ ตั้งอาศัยในอะไรเล่าตั้งอาศัยในวิมุตติ ดังนั้นมันมีธรรมชาติใหญ่ๆอยู่สองระบบ คือสมมุติกับวิมุตติ สมมุติ วิญญาณจะตั้งอยู่ในขันธ์ทั้งสี่ คือรูปเวทนาสัญญาสังขาร ส่วนวิมุตตินะหรือส่วนนิพพานนะวิมุตติญาณทัศนะจะตั้งอาศัยในวิมุตติ เป็นอย่างนี้ นี่สองระบบใหญ่ๆเป็นอย่างนี้ และคุณสมบัติของสองระบบใหญ่ๆนี้จะตรงกันข้ามกันเลย ฝั่งสมมุตินี้ มันจะมีสามอาการ เกิดปรากฏเสื่อมปรากฏ เมื่อตั้งอยู่ก็มีภาวะอย่างอื่นปรากฏคือเสื่อมเรื่อยๆเหมือนก้อนน้ำแข็งมันตั้งอยู่เฉยๆมันก็เปลี่ยนรูปร่างตลอดเวลา เนี่ยนี่คือเมื่อตั้งอยู่ก็มีภาวะอย่างอื่นปรากฏเปลี่ยนแปลงตลอด นะคุณสมบัติมันมีสามนะฝั่งนี้เกิดปรากฏคืออุปาโทปัญญายติ สองเสื่อมปรากฏคือวโยวโยคือเสื่อมปัญญายติ สามเสื่อมเรื่อยๆทิฏฐสะอัญญทัตตังปัญญายติเมื่อตั้งอยู่ก็มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งตรงข้ามกันเลย พระเจ้าบอกว่าณคือไม่ณอุปาโทปัญญายติไม่ปรากฏมีการเกิดสภาวะนี้ นวโยปัญญายติไม่ปรากฏมีการเสื่อม นัตถิตัสสะอัญญทัตตังปัญญายติ เมื่อมันตั้งอยู่เนี่ยไม่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏมันอยู่นิ่งคงตัวตลอดกาลไม่มีการเปลี่ยนแปลงนิ่งสนิท ไม่มีการมาการไป นี่คือคุณสมบัติของสองระบบนี้ซึ่งตรงข้ามกัน ดังนั้นสองระบบนี้เวลาพูดคุณสมบัติที่ตรงข้ามกันไม่ได้ใช้อนิจจังทุกขังอนัตตา หรือนิจจังทุกขังอัตตาเนี่ยไม่มี อันนี้บัญญัติกันใหม่ จะพูดว่าอุปาโทกันณอุปาโท ดังนั้นนี่คือความจำเป็นว่าทำไมจะต้องมาใช้พุทธวจนะ เพราะความที่สาวกไม่ได้รอบรู้ระบบธรรมชาติทั้งระบบ จึงบัญญัติอะไรไม่ได้ บัญญัติมาปุ๊บผิด นะเชิญ สัตตานังเหรอจำเป็นต้องมีอะไรรูปขันธ์ สัตตานังเป็นคนเข้ามาหลงยึดรูปหลงยึดเวทนาหลงยึดสัญญาสังขารและวิญญาณ รูปไม่มีในสัตตานังมันเข้ามาหลงยึดรูป มันเข้ามาหลงยึดวิญญาณ ตัวมันคือสิ่งสิ่งหนึ่ง ดังนั้นสิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ยตัวมันจริงๆก็คือวิมุตตินั่นเอง แต่มันยังเรียกวิมุตติไม่ได้เพราะมันมีอวิชชาจึงถูกเรียกว่าสัตตานัง แต่เมื่อใดมันหมดอวิชชาเนี่ยมันจะถูกเรียกใหม่ว่าวิมุตติญาณทัสนะ ซึ่งจริงๆมันคือสภาวะเดิมของพวกเราทุกคน ที่มีอยู่ตลอดกาลเลย และสภาวะเนี่ยกำลังแล่นไปท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏเพราะความหลง เพราะการมีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นความไม่รู้เป็นเครื่องกั้นมัน มันเลยท่องเที่ยวไปกับขันธ์ห้า
ภาวะก็คือจะไม่มีรูปขันธ์ก็ได้
มันไม่เกี่ยวกับรูปขันธ์เลยมันเข้ามายึดรูปขันธ์ บางสภาวะของภายใต้การมีอวิชชาของสัตตานัง เช่นบางสภาวะที่ไปเกิดเป็นพรหม ที่ได้สมาธิตั้งแต่อากาสานัญจายตนะขึ้นไป ก็จะไม่มีรูปขันธ์ นั่นเป็นการพูดในระบบของสมมุติถ้าพูดเกี่ยวกับรูป จะต้องมาพูดในเรื่องระบบสมมุติละแต่ตัวมันเนี่ยไม่ใช่รูปตัวมันไม่ปรากฏการเกิด ไม่เสื่อมไม่ดับ มีอยู่ตลอด ดังนั้นเหตุที่พระเจ้าตำหนิมากว่า พูดว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิด มันจะทำให้เกิดความเข้าใจผิด ว่าวิญญาณเป็นนิจจังอยู่ตลอด วิญญาณไปโน่นไปนี่ไปนะวิญญาณก็ไม่ตายสิ วิญญาณก็เที่ยงแท้สิ ใช่ไหมแต่จริงๆแล้ววิญญาณเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมเกิดดับตลอดเวลา พุทธเจ้าตรัสว่าอย่างนี้บอกภิกษุทั้งหลาย สิ่งที่เรียกกันว่าจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างนั้น ดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืนเกิดดับเกิดดับเกิดดับตลอดเป็นธาตุรู้ที่เกิดดับ ไม่ใช่ชีวิตไม่รู้เรื่องอะไร แต่สัตตานังเข้ามาหลงยึดมันว่าเป็นตัวมัน